สวัสดีค่ะ Apple เพิ่งจัดงานใหญ่แห่งปีไปหมาดๆเลยนะคะ กับงาน All Dropping สองพันยี่สิบห้า ที่เปิดตัว Line Up iPhone สิบเจ็ด ใหม่ล่าสุด โอ้โห บอกเลยว่าเปลี่ยนโฉมวงการไปเลยค่ะ แต่ว่าการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยก็ดันมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ ให้กับคนที่จะซื้อซะด้วยสิคะ แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาติดๆเลยก็คือ iPhone สิบเจ็ด รุ่นไหนล่ะที่จะใช่สำหรับเรา คือต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้เนี่ย Apple ทำให้เราตัดสินใจยากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็นศึกในใจเลยทีเดียวระหว่างเหตุผลกับความชอบล้วนๆเลย งั้นก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักผู้ท้าชิงทั้ง สี่ รุ่นกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจาก iPhone สิบเจ็ด รุ่นมาตรฐาน ตามมาด้วย Air น้องใหม่แกะกล่องที่ดีไซน์เฉียบมาก และแน่นอนค่ะ คู่หูตัวท็อปอย่าง iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย iPhone สิบเจ็ด รุ่นมาตรฐาน คือจะบอกว่าปีนี้นะคะรุ่นธรรมดาเนี่ยไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอัปเกรดมาแบบจัดเต็ม จนกลายเป็นรุ่นที่แบบทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวกระโดดมาก ๆ เลยค่ะ ลองดูสิคะ Apple นี่คือทลายกำแพงเดิม ๆ ของตัวเองเลยนะ ด้วยการใส่จอ ProMotion ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช่ค่ะ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาให้ในรุ่นพื้นฐานเป็นครั้งแรก ยังไม่พอนะคะ กล้อง Ultra Wide ก็อัปเกรดเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็ความจุเริ่มต้นก็ให้มาเลยที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ในราคาเท่าเดิม โอ้โห นี่มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้หลายสื่อถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาก็พอแล้ว ก็เพราะว่าฟีเจอร์ระดับโปรที่เมื่อก่อนเราต้องจ่ายแพงๆ เพื่อให้ได้มาเนี่ย ตอนนี้มันมาอยู่ในรุ่นมาตรฐานแล้วไงคะทำให้หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือเราไม่จำเป็นต้องขยับไปรุ่นโปรแล้วนะ มาต่อกันที่รุ่นใหม่แกะกล่องที่เชื่อว่าหลายคนตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือ iPhone Air ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนไอคอนแห่งดีไซน์เลยนะคะ มาพร้อมกับความบางเฉียบแล้วก็ขุมพลังที่จัดเต็ม แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องแลกมาเหมือนกันค่ะ ห้าจุดหก มิลลิเมตร ใช่ค่ะ นี่คือความบางของ iPhone ที่บางที่สุด เท่าที่เคยมีมาเลยนะคะ เป็นจุดขายหลักที่พอได้จับแล้ว จะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียม แล้วก็โดดเด่นแบบสุดๆ เลยค่ะ คือถึงแม้ว่าจะบางเฉียบแล้วก็ทรงพลังมากๆ เพราะว่าได้ชิป เอสิบเก้า Pro ตัวเดียวกับรุ่น Pro เลยนะครับ แต่จุดที่ทำให้ต้องคิดหนักเลยก็คือ iPhone Air เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลังแค่ตัวเดียวค่ะ เป็นกล้องเดี่ยว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ซึ่งนี่แหละค่ะ คือการแลกเปลี่ยนที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างสุดยอดดีไซน์กับความสามารถด้านการถ่ายภาพ ทีนี้เรามาดูกันที่รุ่นพี่ใหญ่สุดกันบ้างค่ะ iPhone สิบเจ็ด Pro ที่ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของเขาชัดเจนมาก คือเป็นเครื่องมือสำหรับมืออาชีพตัวจริงสำหรับคนที่ต้องการประสิทธิภาพและเทคโนโลยีกล้องที่ดีที่สุด แบบที่ไม่มีการประนีประนอมใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้รุ่น Pro มันโปรสมชื่อ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง สาม ตัว ที่ทุกตัวความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ชิป เอ สิบเก้า Pro ที่อัปเกรด GPU เป็น หก core เพื่อการประมวลผลกราฟิกที่โหดกว่าเดิม มีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber ที่ทำให้เครื่องทำงานหนัก ๆ ได้นิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีชุดฟีเจอร์วิดีโอระดับโปรสำหรับคนทำหนังโดยเฉพาะเลยด้วย และแน่นอนค่ะสำหรับครีเอเตอร์สายจริงจัง โดยเฉพาะคนที่ถ่ายวิดีโอความละเอียดสูง ๆ บ่อย ๆ เนี่ย Apple เขาก็รู้ใจค่ะ เลยจัดตัวเลือกความจุใหม่ที่บอกเลยว่า ตอบโจทย์การทำงานแบบสุด ๆ มาให้ สองเทราไบต์โอ้โห ความจุระดับนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับไฟล์วิดีโอ โฟร์เค ร้อยยี่สิบ FPS ที่มีขนาดใหญ่มาก ๆ โดยเฉพาะเลยค่ะ คือทำให้คนทำหนังหรือสายโปรดักชันเนี่ยทำงานได้แบบสบาย ๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเมมเต็มอีกต่อไปแล้ว เอาละค่ะ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดกันแล้ว คำถามก็คือ แล้วเราจะเลือกรุ่นไหนดี มาถึงยกสุดท้ายแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยว่ารุ่นไหนที่ออกแบบมาเพื่อใครกันแน่ นี่แหละค่ะ คือหัวใจของความสับสนในการตัดสินใจของปีนี้เลย มันคือการเลือกระหว่าง iPhone Air ที่เน้นดีไซน์สุดๆ ความบางเบา สวยงามเหมือนเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเลย กับ iPhone 17 Pro ที่เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ระดับเทพ ด้วยระบบกล้อง สาม เลนส์ที่ทรงพลังที่สุด คำถามก็คือ เราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันคะ ตารางเนี้ยคือสรุปทุกอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยค่ะ จะเห็นว่าทุกรุ่นเนี่ยได้จอ ร้อยยี่สิบ Hz ProMotion เหมือนกันหมดแล้วนะ แต่จุดที่ต่างกันชัดๆ ก็คือเรื่องชิป ระบบกล้อง และที่สำคัญเลย ราคาเริ่มต้นค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ พอเราดูราคาของ Air เทียบกับ Pro เนี่ย การบวกเงินเพิ่มอีกนิดเดียว ก็ขยับไปรุ่น Pro ได้เลย ตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้การตัดสินใจมันยิ่งยากเข้าไปอีก โอเคค่ะ งั้นถ้าจะให้สรุปแบบฟันธงกันไปเลยนะ iPhone 17 รุ่นธรรมดาเนี่ยคือรุ่นที่คุ้มค่าที่สุด เหมาะกับคนส่วนใหญ่เลยค่ะ ได้ฟีเจอร์โปรในราคาที่ไม่โปร ส่วน iPhone Air ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์ ความบางเบาเป็นอันดับหนึ่งเลย คือยอมแลกกล้องเพื่อสไตล์ และสุดท้าย iPhone 17 Pro นี่คือคำตอบเดียวเลยค่ะสำหรับครีเอเตอร์และมืออาชีพที่ต้องการเครื่องมือที่ดีที่สุดแบบไม่มีข้อกังขา และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า การที่ Apple สร้างตัวเลือกที่มันหลากหลาย และดีงามไปซะทุกรุ่นขนาดนี้เนี่ย มันเป็นการสร้างทางเลือกที่มีความหมายจริง ๆ หรือว่ามันแค่กำลังทำให้เราพอใจกับสิ่งที่เราเลือกได้ยากขึ้นกันแน่นะคะ